I can't seem to look away. I'm
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับคุณครูชลธิชา ทัพวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก และผลหารสองหลักโดยการหารยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการหารยาวกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก และผลหารสองหลักโดยวิธีการหารยาวนะคะ วันนี้จะเป็นวิธีการหารยาว คำตอบจะมีเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หกสิบเจ็ดหารห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะเรามาดูวิธีคิดการหารยาวนะคะอ่ะตั้งเครื่องหมายหารยาวนะคะ หกสิบเจ็ด ห้า หารด้วยห้านะคะอ่ะห้าคูณอะไรได้หกนะคะ ใกล้เคียงก็คือห้าหนึ่งห้านั่นเองนะคะ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ ต่อไปชักเลข ชักเลขอะไรคะ ชักเลขเจ็ดลงมานะคะ ก็จะเป็นสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปห้าคูณอะไรได้สิบเจ็ดไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือห้าคูณสามได้สิบห้านั่นเองนะคะลบกันเจ็ดลบห้าเหลือสอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ เศษสองนะคะอ่าตอบเท่าไหร่คะ ตอบสิบสามเศษเท่าไหร่คะ เศษสองนั่นเองนะคะอ่าต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือหกเอ้ยเก้าสิบสามหารสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ดูวิธีคิดกันนะคะวิธีทำวิธีทำอ้าวเครื่องหมายหารค่ะ เก้าสิบสามนะคะ หารด้วยสี่นั่นเองนะคะอ่าสี่คูณอะไรได้เก้านะคะ ใกล้เคียงก็คือสี่คูณสองเป็นแปดนั่นเองนะคะเก้าลบแปดเหลือหนึ่งนะคะ ชักเลขอะไรคะ ชักเลขสามลงมาเป็นสิบสามนะคะแปดเอ้ยสี่คูณอะไรได้สิบสามนะคะ ใกล้เคียงก็คืออะไรคะ สี่คูณสามได้สิบสองนั่นเองนะคะสามลบสองเหลือหนึ่งนะคะหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์อ้าวตอบตอบเท่าไหร่คะ ตอบยี่สิบสามเศษ หนึ่งนั่นเองนะคะอ่าต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ เจ็ดสิบหารหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ามาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะคะ อ่าตั้งเครื่องหมายหารเจ็ดสิบหารด้วยหกนะคะ หกคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมคะ อ่าไม่มีนั่นเองนะคะใกล้เคียงก็คือหกหนึ่งหกนั่นเองนะคะเจ็ดลบหกเหลือ หนึ่งนะคะชักเลขอะไรเลขศูนย์ลงมากลายเป็น สิบนั่นเองนะคะหกคูณอะไรได้สิบมีไหมคะ อ่าไม่มีใกล้เคียงก็คือหกหนึ่ง หกนั่นเองนะคะอ่า ศูนย์ลบหกได้ไหมคะไม่ได้ไปยืมตรงนี้ก็กลายเป็นสิบตรงนี้ก็เหลือศูนย์ สิบลบหกเหลือสี่ตรงนี้เหลือศูนย์นั่นเองนะคะ อ่าตอบ ตอบเท่าไหร่คะตอบสิบเอ็ดเศษเท่าไหร่คะ อ่าเศษสี่นั่นเองนะคะอ่าต่อไปตัวอย่างที่สี่ หกสิบเอ็ดหารสามเท่ากับเท่าไหร่อ่าไปดูวิธีทำกันเลยวิธีทำ อ่าเครื่องหมายหารนะคะหกสิบเอ็ด หารด้วยสามนะคะ สามคูณอะไรได้หกก็คือสามคูณสองเป็น หก หกลบหกเหลือศูนย์นั่นเองนะคะต่อไปชักเลข หนึ่งลงมานะคะสามคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมคะอ่าไม่มีใส่ศูนย์อ่าศูนย์ หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่าคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ อ่ายี่สิบเศษเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าต่อไปไปดูตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่ห้านะคะ เก้าสิบเก้าหารสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ามาดูวิธีคิดกันเลย เนี่ยวิธีทำอ่าตั้งเครื่องหมายหารนะคะ เก้าสิบเก้าหารด้วยสี่นะคะ อ่าสี่ หารเก้าได้ไหมคะ หารได้นะคะอ่าสี่คูณอะไรได้เก้ามีไหมคะอ่าใกล้เคียงสี่คูณสองเป็น แปดลบกันเหลือหนึ่งชักเลขอะไรคะ ชักเลขเก้าลงมากลายเป็นสิบเก้านะคะ สี่คูณอะไรได้สิบเก้านะคะ มีไหมคะ อ่าสี่คูณสี่ ได้สิบหกนั่นเองนะคะเก้าลบหกเหลือสาม หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์คำตอบที่ได้คือ คือเท่าไหร่คะอ่ายี่สิบสี่ เศษ เศษเท่าไหร่คะ เศษสามนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการหารยาวแบบมีเศษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมหลังเรียนกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัวอย่างนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีขาวนะคะ เล่มที่สองแล้วนะคะ หน้าที่สิบสี่และหน้าที่สิบห้านะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งกลับให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I can't seem to look away. I'm hanging on what you.